เฮ้ย อืมคุณป้าครับ ผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ
คุณเรียกใครคะ
ไม่ต้องมองซ้ายมองขวาหรอกครับ ตรงเนี้ย ก็มีแต่ป้ากับผมนี่แหละยังจะมีป้าที่ไหนอีกอะ
น้อย นี่แกเรียกใครป้าฮะ
ป้าตบผมทำไมเนี่ย
ก็แกไม่เรียกฉันว่าป้านี่
งั้น พี่สาวครับ ผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ
แกเรียกใครพี่สาวฮะพูดจาดีๆเป็นไหมเนี่ย
เออ งั้นผมต้องเรียกคุณว่าอะไรครับ
ต้องเรียกฉันว่าน้องสาวคนสวยยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ งั้น น้องสาวคนสวยครับ ผมขอถามทางหน่อยนะครับ ว่าตรงเนี้ยเป็นถนนอะไรเหรอครับ
เอ้า นี่ไม่รู้จริงๆเหรอเขาเรียกว่าถนนดินที่ปูด้วยก้อนหินแกนี่มันโง่จริงๆเลย
ผมรู้ครับว่านี่เป็นถนนดินที่ปูพื้นด้วยก้อนหิน ความหมายของผมที่ผมถามคุณน่ะคือว่าถนนเส้นนี้ชื่อว่าอะไร
แกไม่เรียนหนังสือมาเหรอหรือว่าคุณครูไม่สอน ทางนี้เขาเรียกว่าทางสัญจรหรือว่าทางเดินรถยังไงล่ะ
นี่คุณฟังผมไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับเนี่ย ที่ผมถามคุณ ผมอยากรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน
เอ้า แกไม่รู้แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ
เอ้าน้องสาวคนสวยครับเอาดีๆสิครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าชนบทแกนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย
ฮัลโหลครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่าผมอยู่ที่ไหน ข้างหลังผมอะมีแปลงผักเล็กๆแปลงหนึ่งมีถนนยาวๆสายหนึ่งอะ แล้วก็เรียกว่าถนน ถนนสัญจรถนนเดินรถ เฮ้ย อะไรเนี่ยแหละช่างมันเถอะ ผมไม่คุยเรื่องนี้กับคุณแล้วนะเดี๋ยวผมถามเองดีกว่า โอเคผมวางสายแล้วนะ นี่คุณ แล้วนี่คุณรู้ไหมถ้าเกิดว่าจะไปโรงพยาบาลอะต้องไปยังไง
แกก็ขี่มอไซค์ไปสิแค่นี้ก็ไปได้ละหรือว่าแกจะเดินไป ถามอะไรโง่ๆ
ผมรู้ครับที่ผมถามคุณอะคือทางไปโรงพยาบาลอะไปยังไง
โอเคงั้นก็ตั้งใจฟังฉันให้ดีๆนะ นี่ข้างหน้าน่ะจะมีทางแยกอยู่แยกหนึ่งแกก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาต่อมาแกก็เลี้ยวซ้ายแล้วแกก็เลี้ยวขวาอ๋อแล้วก็แกก็เลี้ยวซ้ายพอถึงทางโค้งก็ถึงละลองหลุดโค้งด้วยนะ
โค้งน่ะไม่น่าหลุด น่าจะหลงทางมากกว่านะนี่คุณรู้ไหมคุณทำผมสับสนงงไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วนี่คุณรู้ไหม ว่าต้องใช้เวลากี่นาทีถึงจะเดินทางไปถึงอะ
เวลาเท่าไหร่เหรอ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ อาจจะถึงวันนี้ พรุ่งนี้ หรือว่ามะรืนนี้ ก็แล้วแต่อารมณ์ของคุณอะ
คุณนี่มันจริงๆเลยนะ ที่ผมถามคุณอะคือว่าผมอยากรู้ว่า ต้องใช้เวลาในการเดินทางอะกี่นาทีถึง
เดินทางเหรอ คุณไม่มอเตอร์ไซค์นี่ คุณขี่ไปก็จบ นี่คุณจะเดินไปเหรอ คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าเดินไปนี่ฉันก็ไม่รู้นะว่ากี่นาทีจะถึงอะ เอาอย่านะอย่านะ ที่นี่ถิ่นของฉันนะ แค่ฉันตะโกนออกมาเนี่ย คนเขาก็มาช่วยฉันยกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยกแกลงคลองไปเลย
โอ้โห น้องสาวคนสวยครับ ผมแค่อยากจะถามคุณเฉยๆว่าทางมันอะไปยังไง
ถามทางเหรอ ถ้าแกอยากจะไปโรงพยาบาลอ่ะ แกก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์กระแพงตรงนั้นนะ แล้วเดี๋ยวก็มีคนพาแกไปโรงพยาบาลเอง ไม่เห็นจะยุ่งยากตรงไหนเลย
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ ผมเลยอยากจะร้องไห้ออกมาเป็นสลัดรวยจริงๆ
เว้ย นี่ไม่ต้องมาอวยพรฉันหรอกนะ
ที่ผมถามคุณไปทั้งหมดเมื่อกี้มันจะถือซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกัน
นี่จะถามทางก็ไม่มีมารยาทฉันไม่ทุบหัวแกก็บุญแล้ว เว้ย คนสวยเซ็ง